อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ นักเรียนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมา ฝึกเขียนลงในสมุดนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เหมือนครั้งที่แล้วแต่ว่าวันนี้นะคะ เราจะมาเขียนสระอา แล้วก็สระอีนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนฝึกอ่านนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนวันที่เหมือนเดิมนะคะเขียนวันที่ตรงนี้นะคะ เขียนเหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้วันจันทร์ใช่ไหมคะ ให้นักเรียนเขียนวันจันทร์ นะคะ ที่สิบสามนะคะ สิงหาคมนะคะพศ สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะอ่ะเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ นักเรียนดูคุณครูสอนแล้วนะคะว่าคำว่าบรรทัดก็คือจะมีเส้นข้างบนกับเส้นข้างล่าง ถ้าคุณครูอ่ะ เว้นหนึ่งบรรทัดนะคะ ก่อนที่จะมาเริ่มบรรทัดใหม่นะคะ แล้วก็นักเรียนเห็นช่องนี้ไหมคะ ช่องสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเนี่ยเราเรียกว่าช่องนะคะ แต่ถ้านับบรรทัดลงมาหนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้เราเรียกบรรทัด แต่ถ้านับไปอย่างนี้เราเรียกว่าช่องนะคะ ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง ช่องที่สาม ช่องที่สี่นะคะ อ่ะอันนี้คุณครูให้นักเรียนนะคะ นับมาที่ช่องที่สี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ แล้วก็เขียนคำว่าสระนะคะ สระอานะคะ อ่าสระอาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำเครื่องหมายลูกน้ำหรือเครื่องหมายคอมมานะคะ แล้วก็เขียนคำว่า สระ สระอีนะคะ นักเรียนเขียนสระอีแบบนี้นะคะอ่ะต่อไปนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนเขียนนะคะ แล้วก็มาผสมคำนะคะ เมื่อเขียนผสมคำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านกันนะอ่ะอันแรกนะคะคำแรก ให้นักเรียนเขียนตัวเลขนะคะ ที่นอกสีแดงนะคะ อ่ะนอกขีดสีแดงอันนี้นะคะอ่ะเลขหนึ่ง แล้วก็จุดนะคะอ่ะ แล้วก็นักเรียนเว้นนะคะ เว้นมาหนึ่งช่องมาเขียนช่องที่สองนะคะ เขียน อ่ะตัวแรกเขียนกอไก่ อ่ะแล้วก็เครื่องหมายบวกให้เขียนช่องที่สอง สระอาเขียนช่องที่สามนะคะ แล้วก็เครื่องหมายเท่ากับเขียนช่องที่สี่นะคะอ่ะแล้วก็ทีนี้เรามาเขียนรวมกันนะคะ อ่าเราจะได้กอากานะคะกออากาต่อไป อันที่สองนะคะ มอม้านะคะ อ่าเครื่องหมายบวกเหมือนเดิม นักเรียนเขียนให้ตรงช่องนะคะ อ่าแล้วก็อ่านมออามา สามนะคะลอลิง บวกสระอานะคะลออาลา คำที่สี่ค่ะ ขานะคะคำว่าขาขอ อา ขา นะคะอ่าต่อไปคำที่ห้านะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มสระอีนะคะ คำที่ห้านะคะ มบวก อีนะคะเท่ากับ มี นะคะ หก คำว่าดีนะคะดอ บวก อี เท่ากับดี คำที่เจ็ดค่ะ ตอ บวก อี เท่ากับตี คำที่แปดนะคะ สอ บวก อี เท่ากับ สีนะคะทั้งหมดแปดคำนะคะเมื่อนักเรียนเขียนเสร็จนะคะให้นักเรียน อ่านด้วยนะคะกอากา มออามาลออาลาขออาขา มออีมีดออีดีตออีตีสออีสีอีกครั้งหนึ่งนะคะกออากา มออามาลออาลาขออาขา มออีมีดออีดีตออีตีสออีสีอ่ะอันนี้นะคะนักเรียนให้นักเรียนไปฝึกอ่านมานะคะแล้วก็เดี๋ยววันพุธนะคะมาอ่านกับคุณครูในคาบที่เราเรียนสดกันอ่ะทีนี้นักเรียนอีกอันนึงนะคะบรรทัดสุดท้ายนะคะให้นักเรียนเขียนชื่อนักเรียนนะคะเหมือนหน้าแรกเลยที่เราทำไปเขียนชื่อนามสกุลเลขที่แล้วก็ชั้นนะคะนักเรียนจำได้ใช่ไหมคะหน้าแรกที่เราเขียนไปนะคะอ่าเห็นไหมคะอ่าอย่างเช่นเด็กหญิงอินมารักเรียนเลขที่เท่าไหร่ปนะคะเขียนให้ชัดเจนนะคะเขียนตรงบรรทัดสุดท้ายนี้ให้สวยงามนะคะอ่าวันนี้นะคะบทเรียนของเรามีแค่นี้นะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ